หายไปนานเลยค่ะ โอ้โห เสียงไม่มี ตอนนี้เสียงเพิ่งกลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือโอกาสมาพูดคุยกับพวกเราก่อนจะลืมหน้าในไป ก่อนจะปีใหม่ ต้องมาเจอกันก่อนค่ะ คิดถึงกันไหม บอกมาที นี่เคยรีวิว NotebookLM ไปแล้วนะคะ เป็น Large Language Model เอ้ย ไม่ใช่ เป็นแค่ Language Model ค่ะ ตัด Large ทิ้งไปแล้ว ประโยชน์นี้ดีมากๆเลย เราไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไร อลูมิไลท์ที่คนอื่น train Data มาแล้วเอาเข้ามาปนกับทบทวนวรรณกรรมของเรา วันนี้ NotebookLM นะคะ มีฟังก์ชันใหม่ค่ะ อาจารย์นี้ก็เลยเอามาประกอบใช้ในการทบทวนวรรณกรรมอีกทีหนึ่ง ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องไปดูไปกันเลย เดี๋ยววันนี้อาจารย์เนสาธิตให้เห็นสดจริงค่ะ การใช้ NotebookLM นะคะ ในการทบทวนวรรณกรรม ทั้งที่ได้แบบที่เป็นลักษณะของรายงานนะคะ บทเขียนการทบทวนวรรณกรรมภาษาไทย และแบบที่เป็นตารางค่ะ ก็ด้วยฟังก์ชันใหม่ของเขาที่เรียกว่า Data Table ค่ะ เราจะได้ตารางเหมือนที่เราได้จะไม่ลองกันละคะ ไปดูกันเลย แล้วเช่นเดิมนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็อาจารย์เนสรุปให้สองนาทีค่ะ แบบที่อาจารย์เนบอกนะคะ NotebookLM แอล เอ็ม คือ Language Model นะคะ ใช้ความ google dot com แค่นี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า create new ซึ่งมี สอง จุดค่ะ มีจุดนี้นะคะ กับจุดด้านบน อาจารย์เนคลิก แต่วรรณกรรมนะคะ ทบทวนวรรณกรรมอันแรก ฟังก์ชันแรกจะใช้ฟังก์ชัน report ก่อนค่ะ ตรวจสอบ prompt ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ให้ใส่ผลลัพธ์ที่อยากได้นะคะ เป็นไทยหรืออังกฤษเลย อันนี้จะต่างจาก Gemini ต่างจาก ChatGPT แล้วพอเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราคลิก generate ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็แค่ copy สิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วไปเขียนต่อด้วย manual หรือจะเขียนต่อด้วย Gemini ก็ได้เช่นวรรณกรรมทั่วไป อาจารย์นี่ชอบมากๆ NotebookLM มันจะระบุได้ว่าเอาผลมาจากไหน ซึ่งมันจะมี reference อยู่แบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นอาจารย์นี่ใส่ไปไฟล์นี้ค่ะ ของ Davenport นะคะ เจ้าพ่อของ AI นะคะ ไฟล์นี้ทำไมถึงตก อ่ะ มาดูอีกไฟล์หนึ่งค่ะ ไฟล์นี้เป็นอะไร เช่นเดียวกัน ไฟล์นี้เป็น literature review ซึ่งมี meta ได้ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งหมดมากี่ซอส จริงๆ เอ่อ กดไลค์ให้เขาหน่อย เพื่อแสดงว่า love love กันอยู่ กดแชร์ไปค่ะ ให้กับคนที่ได้ใช้นะ วันนี้ไม่มีเสียงเลย เสียงน้อยมาก ก็ต้องกด subscribe และติดตามนะคะ จะได้เจอกันวันเสียงปิ๊งปิ๊งไงคะ แล้วถ้าอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าลืมมาสมัครสมาชิกนะคะ สมาชิกเตือนไว้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอโคลนนิ่งของวิดีโอชุดนี้นะคะ ให้ลิงก์ไว้ที่ใต้ description แล้วก็เอาที่ใต้ description ของวิดีโอสมาชิกอีกค่ะ อาจารย์นี้ให้ prompt ของ NotebookLM ทั้ง Report และ Data Table ไว้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ หวังว่าเสียงจะใสเหมือนเดิมนะคะ หรือชอบเสียงนี้มากกว่ากันกันแน่เนี่ย ชี้บอกมาหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ